นักเรียนสุภาพบุรุษนะคะในวันนี้มาดเมนมากเลยนะคะ สุภาพบุรุษไหมดูให้ดีไหมคะ มาดเมนมาดเมนนะคะกำลังทำความเคารพท่านประธาน วงดุริยางค์สวยงามมากทีเดียวสำหรับโรงเรียนท่าจีนอุดมวิทยา
ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับวงดุริยางค์ของท่าจีนวิทยาดังๆด้วยค่ะ ตอนนี้ยังเป็นโรงเรียนท่าจีนอุดมวิทยาอยู่นะคะ
เป็นความพร้อมเพรียงที่สวยงามมากเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนท่าจีนอุดมวิทยาด้วยค่ะนะคะขอขอบพระคุณกองเชียร์ทุกโรงเรียน วันนี้ขบวนพาเหรดนำโดยโรงเรียนท่าจีนอุดมวิทยา
ค่ะถือป้ายก็สวยนะคะ มาในชุดสีชมพู
สีประจำโรงเรียนก็คงจะเป็นสีแดงขาวนะคะเพราะว่าขบวนพาเหรดเนี่ยใส่ชุด กีฬาด้วยเสื้อและกางเกงสีแดงแถบขาว แล้วก็ธงประจำโรงเรียนก็สีแดงขาวนะคะ โรงเรียนท่าจีนอุดมวิทยาผู้อำนวยการก็คือท่านผอ.ตรีพจน์นะคะท่านผอ.
ค่ะ อ่าตอนนี้ขบวนพาเหรดมาในชุดสีแดงแถบขาวนะคะของอ่ากองเชียร์นะคะ
ตรีพจน์
ค่ะ และตามมาด้วยโรงเรียนที่สองคือโรงเรียน
ชุมชนบ้านน้ำน้อยค่ะ
ค่ะ
ดอกไม้การศึกษาคือดอกไม้ของชีวิตนะคะนี่คือสโลแกนคำขวัญที่โรงเรียน ท่าจีนอุดมวิทยานะคะได้มีป้าย